ผมว่ามันครอบคลุมคอมเพรสเซอร์เนี่ยปุ่มเดียวสู้ตาย ผมว่าตัวนี้มันเหมือนแบบมันตอบโจทย์ ก็วันนี้นะครับก็ได้ บันทึกเสียงนะครับโดย BiGSiX นะครับ คือครั้งแรกเนี่ยเอาจริงคือบันทึกแค่ แบบเหมือน test เฉยๆแค่กีตาร์ กับร้องแต่อันนี้พออัดเสียงที่เป็นกลองปุ๊บคือคือบอกเลยว่า อี คิว อะ ที่เห็นว่ามีแค่สามย่านตรงนี้ ผมว่ามันครอบคลุม นะครับครอบคลุมที่ในการใช้งานในการ tracking ลงไป แล้วก็ ตัว คอมเพรสเซอร์เนี่ยปุ่มเดียวสู้ตายแต่ว่า มีผลนวลขึ้นเยอะเลยแล้วก็ workflow ในการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันยืดหยุ่นมากนะครับมันยืดหยุ่นแบบ มันครบ นะครับหนึ่งในแง่ของ เสียงอ่ะอันนั้นช่วยแล้วผมชอบ pre ของ SSL อยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับในความโปร่งนะครับแล้วก็ในความครบเครื่องของการ ส่ง cue mix ต่างๆที่มันแยก metronome แยกอะไรต่างๆได้คือคือมันเหมือนแบบเขา มองในแง่ของคนที่ทำงานในยุคนี้ สมมติถ้าเป็นสตูดิโอที่เริ่มแบบอยากจะอัดกลองอะไรได้ที่แบบอัดได้มาก track ขึ้นเนี่ยผมว่าตัวนี้มันเหมือนแบบมันตอบโจทย์ตอบโจทย์ เพราะวันนี้เราอัดอัดกลองทั้งหมดสิบสอง track นะครับ ก็ถือว่า ทำงานแบบสบายๆมากนะครับแล้วก็ เคลียร์มากแล้วก็รวมถึง ในแง่ของเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเสียงที่ออกมาเนี่ยผมว่า จริงๆถ้าเทียบกับ หลายๆอันที่ที่ที่ผมใช้อยู่นะผมรู้สึกว่ามันมีความโปร่ง โปร่งแล้วก็มีความเคลียร์ตรงนี้นะครับเป็นสไตล์แบบ SSL ที่เจ๋งมากที่ชอบ